เอ้ย แล้วเราก็มาอยู่กับด่านโรงพยาบาลกันอีกแล้วนะคะ สถานบำบัดเหรอ เกิดกับเพื่อนหนึ่งคนนะ ไปซ่อมเครื่องกลางกับเพื่อนดีกว่า เราเอากล่องซ่อมมาถอนเสานะ เฮ้ย Nurse ไม่ได้เจอ Nurse นานมาก สถานบำบัดกับคุณพยาบาลนะคะ เฮ้ย มากับใคร ทำไมเสียงหัวใจมันตึกตักตึกตัก เฮ้ย อุ้ยติด โอ้ my god เฮ้ย ทำไมเสียงดนตรีน่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ้ย ไม่ตามต่อนะ ตึกตัก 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 ถอนเสาไปหนึ่ง ทำ quest เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย ทำไมเสียงหัวใจน่ากลัว อุ้ย horror มาก เสียงไล่ล่าแบบแปลกๆนะ จุ๊บแบบไม่มองหลังนะคะ <laughs> จะหนีได้หรือไม่ เพื่อนฝากฝากหน่อยได้ไหม ฝากรับหน้าให้หน่อย ฝากรับ เฮ้ย ยังติมเฮ้ยเพื่อนซ่อมกันอยู่สองคนนะคะ เฮ้ย เจอเพื่อนอีกแล้วนะคะ <laughs> เฮ้ย ยังตีไม่โดน เราต้องเราต้องไม่หันหลังนะคะ หันหลังแล้วมันมันเสียจังหวะไง <laughs> เราเล่นขึ้นลงขึ้นลงแล้วกันนะ มันอาจจะทำให้เขาแบบวิ่งยากนิดนึงไง เสียงไล่ล่าแบบ horror มาก เสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องนะ เราก็จะวิ่งวนอยู่ตรงนี้ เฮ้ย โดนแน่เลยไม่ เราห้ามหยุดอยู่กับที่นะ ไปอีกไปอีกไปเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆ ขอฮิวก่อนนะคะแป๊บนึงนะ เพื่อนอยู่ข้างล่างเสียงใกล้เรามาก เพื่อนโดนไปหนึ่ง ทำไมเสียงน่ากลัวจัง เฮ้ย เขาจะได้ยินเสียงเรา เฮ้ย ทำไมเสียง ไม่นะ เฮ้ย เขามี Nurse Calling หรือเปล่าอ่ะ น่ากลัวมาก เฮ้ย ชุดเขาสวยนะ เป็นแบบ เป็นสีทอง ชุดแบบดูแบบหรูหรา เป็นคุณพยาบาลที่หรูหรามากนะ ช่วยด้วย น่ากลัวมาก เฮ้ย เพื่อนอยู่ในตู้นะ เพื่อนอาจจะช่วยเราได้ โอเค ช่วยกันแบบนี้ไปเลย <laughs> ไปกองนะ ตามคนอื่นบ้างดีไหมเอ่ย แต่รู้สึกเราวิ่งมาตั้งนานแล้วนะ เครื่องเสร็จหนึ่งเครื่องถ้วนนะ ไล่เพื่อนอยู่น่าจะโอเคนะ ถ้ามี Nurse Calling ก็อาจจะแบบไม่มีเวลาว่าง ไม่มีเวลา อุ๊ย เพื่อนโดนกระชาก ไม่จริง แขวนเสร็จแล้วล่ะ เอายังไงต่อดี แขวนเสร็จแล้วแหละ จะมาไหม เฮ้ย เพื่อน เขา เขา เขาไม่เห็นหรอ เพื่อน เพื่อนจะช่วยแล้วนะ เพื่อนดึงแล้ว ใครอ่ะ อ๋อ อีกคนหนึ่งนะ อุ๊ย เพื่อนเหงาใช่ไหม ขอทำ quest แป๊บนึงนะคะ แขวนเสาไหนเอ่ย หึ ไปแขวนตรงไหนอ่ะ อุ๊ย มีกรีดร้องด้วยเหรอ เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนนะคะ เขาน่าจะเห็นนะ เหมือนคนเมื่อกี้เขากรีดหรือเปล่าคะ มาแล้วเพื่อน มาช่วยแล้ว อุ๊ย แหลกนิดหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ทำไมแหลก ทางใครทางมันเลยใช่ไหมนะ เดี๋ยวแก้แค้นให้นะ จะถอนเสานี้เอง <laughs> เรามาทำ quest น่ะ หาเครื่อง เฮ้ย เพื่อน ซ่อมเครื่อง เฮ้ย ทำไมเพื่อน เฮ้ย เมื่อ อ๋อ หรือว่าเมื่อกี้คือเขาฮิวเสร็จแล้ว แล้วเขาโดนหนึ่งครั้ง อืม เพื่อนจะโดน โอเค ขออนุญาตซ่อม เพื่อนอยู่ใกล้ๆนะคะ เพื่อนอาจจะไปช่วยหรือเปล่า เพราะว่าเพื่อนอยู่ใกล้กว่าเรานะ เพื่อน หนึ่งคนวิ่งแล้วนะคะ โอเค ถ้าเพื่อนอีกคนยังซ่อมอยู่เราอาจจะต้องไปช่วยนะคะ เฮ้ย เพื่อนที่วิ่งหนีมาคือ คือเขาจะช่วยอย่างนั้นเลยเหรอ เพื่อน เพื่อนจะรอดใช่ไหมอะ หรือว่าเขาแค้นนะคะ ที่อีกคนหนึ่งไปช่วยเขาเหมือนแบบนี้เหมือนกันนะ เอาคืน เฮ้ย เพื่อนจะไปช่วยจริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลย จริงเหรอ ตกเฟส เฮ้ย เขาตกเฟสสองหรือเขาเฟสสอง โอ้โห คือแบบ เธอ เธอแบบไม่ได้โกรธกันใช่ไหม คือเขาแบบตั้งใจตั้งใจจะไปช่วยเลยอะ แต่เราเนี่ยหนีก่อน อยู่ติดขอบจอเลยนะคะ เฮ้ยเอาลงใต้ดินหรือเปล่านะ ไม่ใต้ดินนะคะ เฮ้ย อยู่ใกล้เรามาก มากระทืบเครื่องนะ แล้วก็น่าจะเห็นคนฮิวกันเมื่อกี้หรือเปล่าคะ เฮ้ย มีคนมาช่วยแล้วนะ เฮ้ย ช่วยได้ไหม ช่วยได้ไหม น่าจะ น่าจะได้นะ เฮ้ย ทำไมเขาไม่เห็นน่ะ เขาแคมป์เครื่องนี้อยู่ใช่ไหม มา เฮ้ย มากับใคร เขาไม่ ไม่สนใจละ โอเค เขาตามเพื่อนต่อนะคะ เขาไม่สนใจเรา เฮ้ย เพื่อนกำลังจะตาย อือหือ เพื่อนไม่นะ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้วนะคะ จากที่เราซ่อมกันชิวๆเป็นตอนนี้ สามเครื่องกับอีกสามคนนะ เราต้องรับผิดชอบกันคนละเครื่องนะคะ ไปไหนแล้ว น่าจะไป น่าจะไปเช็คเครื่องหรือเปล่านะ เพื่อนก็ได้ประมาณ เฮ้ย เพื่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ของเราก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ เฮ้ย เพื่อนยืนแล้วนะ น่าจะไปเช็คเครื่องเพื่อนนะคะ อืม จะมาเครื่องนี้ไหมโน ไม่น่านะ หรือว่ามา เสียงหัวใจมาแล้ว เพื่อนรอดเหรอ นี่ไง เป็นเรา ไม่จริง เมื่อกี้เครื่องเกือบจะเสร็จอยู่แล้วว่ะ เดี๋ยวนะ แต่ถ้าเราฮิวเขาจะ เขาจะมาไหมอะ หรือว่าเขาจะยังคงแคมป์เครื่อง อุ๊ย เขาตามเรามานะ ติดกำแพงนะคะ ขอไปก่อนนะ ขอไปก่อน ขอไปก่อน ไปให้ทัน ไม่ เดี๋ยว โอเค เราจะกลับไปเล่นที่เดิมนะคะ ตรงบันไดขึ้นลง เราจะวิ่งไปเลย เราจะไม่หยุดวิ่ง ไปเลย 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 เสียงเงียบไปแล้วนะ หรือว่าเขากลับไปเช็คเครื่อง ไม่ ไม่เงียบ อยู่ตรงเราเนี่ยแหละ อยู่ตรงเราเลย อ้าว หายไปแล้วนะ เครื่องที่เพื่อนซ่อมกำลังจะ อุ๊ย อีกนิดเดียว อีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ อีกคนนึงก็กำลังจะเสร็จแล้วนะคะ ขอฮิวก่อนนะ เพื่อนแข็งใจเอาไว้ เพื่อนสู้ๆ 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 อีกคนนึง โอเค เฮ้ย อยู่แต่ มัวแต่มองเพื่อนนะ ไม่ได้ ไม่ได้ดูตอนหิวนะ เฮ้ย เพื่อนวางไม้ เพื่อน โอ้ย เพื่อนไม่นะ เพื่อนหาเสียงเรา เพื่อนฮิวให้เราหน่อย ขอบคุณค่ะ เพื่อนเราสองคนจะรอดไหม มัน มันมีเครื่องกลางอะ เพื่อนมันจะเสร็จแล้วนะ หรือว่าเพื่อนน่าจะไปซ้ำเครื่องกลางให้เราแล้วหรือเปล่านะ เหมือนเขาจะมาเช็คเครื่องนี้เลย ไปไหนนะ ระหว่างเรากับเพื่อนนะคะ ต้องมีใครสักคนหนึ่ง ที่จะเป็นผู้โชคดีคนนั้นนะ แต่ว่าเสียงหัวใจมาที่เราแล้ว เขาน่าจะได้ยิน มาแล้วจ้า ไม่ต้องตามจ้า มาแล้วจ้า เพื่อนฝากด้วยนะ โดน ตกใจหมดเลย ขอขึ้นลงอีกสักรอบสองรอบนะ คือแบบ เหลือกันอยู่สองคนตอน อุ๊ย เราลากมาหาเพื่อน เพื่อนกำลังซ่อมอยู่ เขาเหมือนจะไปแล้วนะ ไม่ ไม่ไป ไม่ไป น่าจะตามเรา หรือ แวะ แวะไหม ถ้าเขาเห็นเราหิวเขาต้องมาแน่เลย อุ๊ย ไม่ เขาเพื่อนโดนนะคะ จะกลับมาปะนะ จะหัน เฮ้ย เสียงหัวใจนี้มัน ชัดเลย เต็มเต็ม <laughs> เพื่อนใช้ชีวิตนะ เฮ้ย เพื่อนยังไม่เคยโดนแขวนเลย เราควรจะทำยังไงดีคะ เราควรกด skill check รับคะแนนแล้วกันเนอะ เพื่อนกำลังจะมาช่วยเรานะคะ เพื่อนสู้ๆ เพื่อนสู้ๆ แต่เดี๋ยวนะ ถ้าเธอช่วยแล้วเราจะรอด เราจะรอดยังไงเอ่ย สองคนสองเครื่อง เพื่อนโดนแล้วหนึ่งครั้ง เพื่อนกำลังจะมาถึงเรา แล้วก็กำลังจะโดนอีกหนึ่ง เฮ้ย เพื่อนโดน นึกว่าไม่โดน โห แล้วเราจะรอดได้ไงอะ มันเป็นไปไม่ได้ อะ อย่างหมดหวังเลยนะ ไม่มีหลุมมีท่ออะไร เออ ไปก่อนนะ บายบายเลยเพื่อน
ถ้าชอบรับชมคลิปโมเมนต์สนุกๆแบบนี้ สามารถกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ